ตอนที่ แปดร้อยห้าสิบ เลือดสีแดงสดได้สาดกระจายออกไปทั่วท้องฟ้า ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายต่างก็มีสีหน้าเปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง เพราะว่านายน้อยทั้งสามคนกลับถูกบดขยี้ไม่เหลือ วงเวทนี้มันอะไรกัน ผู้เชี่ยวชาญได้พากันผงะไป มันเป็นวงเวทที่ทรงพลังอย่างมาก แถมประกายแสงศักดิ์สิทธิ์ของมันเองก็สามารถส่องลอดออกไปได้ทุกทิศทาง ซึ่งด้วยเขตแดนเจ้าแห่งเต๋าระดับที่สองของหลินเทียนในตอนนี้ มันให้ความรู้สึกที่ไม่สามารถหยุดยั้งเอาไว้ได้เลย บุ้ม กลุ่มหมอกเลือดที่อยู่บนท้องฟ้าได้สั่นไหวก่อนที่พลังเทวะอันทรงพลังจะระเบิดออกมาอย่างรุนแรง แน่นอนว่าคนที่ได้ชื่อว่าเป็นนายน้อยของอาณาเขตแกนกลางนั้นจะไม่ตายง่ายๆแบบนี้ จึงได้รีบก่อกายหยาบขึ้นมาอีกครั้ง หลินเทียนได้เสยะออกมาอย่างเย็นชา พร้อมทั้งระเบิดประกายแสงสีทองออกมา แล้วเหวี่ยงวงเวทสังสารวัฏบทขยี้ดวงวิญญาณของคนเหล่านั้น ดวงวิญญาณของพวกเขาได้ส่งเสียงออกมา ก่อนที่จะระเบิดพลังเทวะอันเข้มข้นยิ่งกว่าเก่าออกมา ทำให้ตัวของวงเวทสังสารวัฏได้สั่นไหวอย่างรุนแรง ดวงตาของหลินเทียนถึงกับเป็นประกายออกมา พร้อมทั้งยอมรับเลยว่าคนเหล่านี้มันแข็งแกร่งมากๆ เพราะขนาดเผชิญหน้ากับวงเวทสังสารวัฏของเขาแล้ว ยังตั้งรับการโจมตีจนถึงตอนนี้ นี่มันไม่ใช่อะไรที่คนธรรมดาจะสามารถทำได้เลย เขาได้เสยะยิ้มออกมาอย่างเย็นชา ก่อนจะส่งความคิดเพื่อส่งวงเวทสังสารวัฏลงไปแรงกว่าเก่า ดวงวิญญาณของทั้งสามคนได้ส่งเสียงร้องออกมา ซึ่งมันแน่นอนว่ามันเป็นอะไรที่เจ็บปวดอย่างมาก แต่ก็ยังขัดขืนอย่างหนัก และหลินเทียนได้เสยะยิ้มออกมาอีกครั้ง พร้อมทั้งอัดพลังทั้งหมดออกไปอย่างรวดเร็ว นี่จึงทำให้วิญญาณของทั้งสามคนสั่นไหวไม่หยุด พร้อมๆกับส่งเสียงกรีดร้องออกมาอย่างน่าสังเวช ณ นี่นายน้อยทั้งสามคนกำลังกรีดร้องอยู่งั้นหรือ ผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายที่อยู่ห่างออกไป ได้แต่หัวใจสั่นไหว เพราะว่าคนเหล่านี้คือนายน้อยของอาณาเขตแก่นกลาง ทว่ากลับถูกทรมานโดยชายเพียงคนเดียว ถึงขั้นต้องส่งเสียงกรีดร้องออกมา แข็งแกร่งมาก ไปเฉียวที่กำลังจ้องมองออกไปทางวงเวทสังสารวัฏได้กำหมัดของนางเอาไว้แน่น ประกายแสงยิ่งเข้มข้นขึ้นไปอีก ขณะที่เขาพยายามกดวงเวทสังสารวัฏลงไป เพื่อบดขยี้ร่างและดวงวิญญาณที่กำลังก่อขึ้นมาของคนทั้งสาม เสียงกรีดร้องของทั้งสามยังคงถูกส่งออกมาไม่หยุดหย่อน พร้อมๆกับส่งเสียงคำรามออกมาอย่างบ้าคลั่ง บุ่มบุ่มบุ่ม กลิ่นไออันทรงพลังได้ระเบิดออกมา ทำให้มิติโดยรอบได้สั่นไหว ก่อนที่วงเวทสังสารวัฏจะถูกปัดออกไป หลินเทียนได้พุ่งถอยกลับมาด้วยทักษะย่างก้าวสวรรค์พร้อมทั้งควบคุมวงเวทสังสารวัฏกลับมาให้อยู่เหนือศีรษะของเขาอีกครั้งและมันยังคงส่องประกายแสงศักดิ์สิทธิ์ออกมาเช่นเคย พลังแห่งสัจธรรมอันเข้มข้นได้ระเบิดออกมาจากพื้นที่ด้านหน้าณตอนนี้ร่างกายของนายน้อยทั้งสามคนค่อยๆก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็วด้วยสายตาที่เย็นเยือกถึงขีดสุด เราประมาทไปเองเหลียนฉีได้กัดฟันของเขาเอาไว้ขณะจ้องมองออกไปยังวงเวทสังสารวัฏที่อยู่เหนือศีรษะของหลินเทียนเสมือนกำลังมองไปยังอาวุธเทวะอันไร้กาจมันจะไม่มีครั้งหน้าอีกแล้วตวนซือหยวนได้ส่งเสียงออกมาซัวโหยได้จับจ้องไปทางหลินเทียนด้วยใบหน้าที่ดุร้ายถึงขีดสุดณตอนนี้กลิ่นไอของพวกเขาได้ต่างออกไปจากก่อนหน้านี้เพราะมันแข็งแกร่งขึ้นและก็ลึกล้ำขึ้นจนทำให้มิติโดยรอบถึงกับปิดกั้นเอาไว้ด้วยแรงกดดันพวกนี้ นี่จึงทำให้ผู้เชี่ยวชาญโดยรอบได้แต่พากันก้าวถอยกลับไป นั่นมันสัจธรรมนายน้อยทั้งสามคนกำลังใช้ไพ่ตายของพวกเขาหนึ่งในผู้คนได้ส่งเสียงออกมาผู้เชี่ยวชาญเขตแดนเจ้าแห่งเต๋าขึ้นไปนั้นจะมีพลังสัจธรรมเป็นอาวุธที่แข็งแกร่งที่สุดณตอนนี้ร่างกายของพวกเขาทั้งสามคนได้ส่องประกายแสงเจิดจรัสออกมาจากรอบทิศทาง ตายคำพูดนี้ได้ถูกส่งออกมาจากปากของเหลียนฉีขณะที่ร่างกายของเขาได้แปรเปลี่ยนกลายเป็นยักษ์เพลิงที่เหวี่ยงการโจมตีออกไปทั่วชั้นฟ้าเพื่อเข้าสังหารหลินเทียนพลังสัจธรรมแห่งความมืดฆ่ามันซัวอยู่ได้ส่งเสียงออกมาร่างกายของเขาได้อาบไปด้วยประกายแสงสีดำทมิฬซึ่งแปรเปลี่ยนกลายเป็นเหมือนดังดินโคลนที่ให้ความรู้สึกน่าขยะแขยงทว่าแม้มันจะเป็นแบบนั้นแต่พลังทำลายล้างของมันช่างน่าสะพรึงกลัวถึงขั้นทำให้ดวงวิญญาณของผู้เชี่ยวชาญโดยรอบถึงกับต้องหวั่นไหวอย่างรุนแรงตวนซือหยวนที่อยู่อีกฝั่งเองก็ได้ก้าวเท้าออกมาและทำให้พื้นดินสั่นไหวอย่างรุนแรงก่อนที่จะปรากฏรากต้นไม้และเถาวัลย์มากมายขึ้นกลางอากาศเสมือนดังอสรพิษจะได้พุ่งออกไปเพื่อจะฉีกทุกสิ่งตรงหน้าออกเป็นชิ้นๆทำให้พื้นที่โดยรอบได้แต่สั่นไหวอย่างต่อเนื่องสัจธรรมแห่งการหล่อหลอมสัจธรรมแห่งความมืดและสันโดษหลินเทียนที่กำลังรู้สึกโกรธจัดได้หันมองออกไปทางเหลียนฉีซัวโหย ก่อนที่จะมองไปยังตวนซือหยวนแล้วพูดต่อว่า สัจธรรมแห่งไม้นิรันดร์มันเป็นสัจธรรมที่ไม่ธรรมดาโดยเฉพาะเมื่ออยู่ในมือของทั้งสามคนนี้จึงทำให้เขารู้สึกตกตะลึงเป็นอย่างมากแต่เขาก็ไม่ได้หวั่นเกรงพร้อมทั้งเหวี่ยงวงเวทสังสารวัฏออกไปเพื่อตั้งรับเอาไว้ วงเวทสังสารวัฏได้ส่องประกายแสงเจิดจรัสออกมาขณะที่คลื่นพลังได้อัดเข้าใส่นายน้อยทั้งสามคนสีหน้าของเหลียนฉีในตอนนี้ได้เปลี่ยนเป็นดุร้ายอย่างมากขณะที่เขาได้เหวี่ยงหมัดออกไปด้วยพลังอันแข็งแกร่งเสมือนว่าต้องการจะหล่อหลอมทุกสรรพสิ่งสัจธรรมของซัวโยเองก็ได้ส่องประกายแสงออกมาให้ความรู้สึกชั่วร้ายเข้าปกคลุมร่างของเหลียนเทียนเอาไว้ซึ่งเหมือนดังกุมหมอกพิษที่กัดกร่อนอันร้ายกาจสีหน้าของตวนซือหยวนในตอนนี้พันดุร้ายเป็นอย่างมากขณะที่เถาวัลย์ทั้งหลายได้โอบรัดและเขมือบเข้าใส่ร่างของหลินเทียน มันเป็นสัจธรรมที่ไร้กาจทำให้พื้นที่โดยรอบถูกปิดกั้นเอาไว้ทั้งหมด หลินเทียนยังคงรับมือกับมันด้วยวงเวทสังสารวัฏเพราะแม้ว่าสัจธรรมแห่งการหล่อหลอม มันอาจจะหล่อหลอมได้ทั้งหมดก็จริง แต่มันไม่มีทางหล่อหลอมวงเวทนี้ได้ จึงได้กระแทกสัจธรรมของฝ่ายตรงข้ามออกไป แล้วบทขยี้สัจธรรมทั้งสองที่พุ่งตามเข้ามา สัจธรรมทั้งสามได้ส่องประกายออกมาอย่างไร้ที่สิ้นสุด พร้อมทั้งเปิดฉากโจมตีเข้าใส่เขาอย่างต่อเนื่อง โดยที่ไม่เปิดโอกาสให้พวกเขาได้พักหายใจเลยแม้แต่น้อย ข้าเองก็อยากจะเห็นเหมือนกัน ว่าเจ้าจะทนได้อีกนานแค่ไหน ซัวหยวนได้พูดออกมาด้วยน้ำเสียงอันเย็นเยือก ตวนซือหยวนและเหลียนฉีต่างก็แสดงสีหน้าที่ดุร้ายออกมา ขณะที่เปิดฉากโจมตีออกไปอย่างไม่ยั้งมือ หลินเทียนยังคงรับการโจมตีของพวกเขาเอาไว้ ด้วยวงเวทสังสารวัฏที่ค่อยๆหม่นหมองลงเรื่อยๆ จนเกิดเป็นรอยปีแตกขึ้น คนพวกนี้มันไม่ธรรมดาเลย ไปจีฉีที่อยู่ห่างออกไปได้พูดออกมา มันเป็นเพราะเขารู้ซึ้งถึงความแข็งแกร่งของวงเวทสังสารวัฏดี สัจธรรมของคนปกติไม่สามารถทำอะไรมันได้ ทว่าสัจธรรมของทั้งสามคนนี้กลับทำให้มันเกิดรอยปีแตก แข็งแกร่งมาก หยางฉีได้พยักหน้าของเขา ไปเฉียวก็ได้แต่แสดงสีหน้าที่เป็นกังวลออกมา แต่นางก็เชื่อใจในตัวของเขา และเชื่อว่าหลินเทียนจะต้องไม่แพ้ให้กับพวกมันแน่ๆ ต่อยพวกมันให้ปลิวไปเลย นางได้ส่งเสียงออกมา ซัวโหยและคนอื่นๆ ก็ได้กวาดสายตามองกลับไปทางนาง ด้วยสีหน้าที่เย็นเยือกเล็กน้อย พร้อมทั้งระเบิดพลังออกมามากกว่าเก่า แหลกไปซะ เหลียนฉีได้ส่งเสียงออกมาอย่างดัง นายน้อยทั้งสามคนได้ระเบิดพลังสัจธรรมออกมามากกว่าเก่า ผึบ วงเวทสังสารวัฏของหลินเทียนได้สั่นไหวอย่างรุนแรง เสมือนว่าไม่สามารถแบกรับการโจมตีนี้ได้อีกต่อไป ข้าจะฆ่าเจ้าก่อน แล้วค่อยสังหารพวกมันให้ตายตามเจ้าไป ซัวหยวนได้พูดออกมาด้วยใบหน้าที่ดุร้าย ขณะที่สัจธรรมของเขายิ่งส่องประกายออกมาอย่างเข้มข้น หลินเทียนได้หันมองออกไปทางฝ่ายตรงข้าม โดยใบหน้าที่อัดแน่นไปด้วยจิตสังหารอันเข้มข้น หลังจากนั้นเอง วงเวทสังสารวัฏก็ได้ปรากฏขึ้นอีกครั้ง ทักษะที่ถูกทำลายไปแล้ว จะไปทำอะไรได้อีก ซัวหยวนได้ส่งเสียงคำรามออกมา พร้อมๆกับฟาดฟันกระบี่ออกไปทางหน้าผากของหลินเทียน พร้อมๆกับพลังสัจธรรมของเขา ตวนซือหยวนและเหลียนฉีต่างก็ระเบิดพลังเทวะของพวกตนออกมา เพื่อกดดันเข้าใส่หลินเทียนด้วยสัจธรรมของพวกตน หลินเทียนได้หันมองออกไปด้วยสายตาอันเย็นเยือก ก่อนที่เขาจะประสานมือเข้าหากันอย่างรวดเร็ว และทำให้พลังสัจธรรมของเขาระเบิดออกมา และมันเป็นตอนนี้เองที่สัจธรรมของนายน้อยทั้งสามที่พุ่งเข้ามานั้นได้ปะทะกับพลังสัจธรรมของเขา มีเสียงถูกส่งออกมา ขณะที่สัจธรรมของทั้งสามคนได้แหลกสลายหายไป เสมือนดังเปลวเทียนที่อยู่ท่ามกลางพายุฝน นี่มันอะไรกัน พวกเขาทั้งสามคนได้แต่ผงะไปด้วยสีหน้าที่ตกตะลึงเป็นอย่างมาก เพราะสัจธรรมของพวกเขาถูกสัจธรรมของหลินเทียนทำลายหายไป ไม่เพียงแค่พวกเขาเท่านั้น เพราะผู้เชี่ยวชาญคนอื่นๆเองก็ได้แต่แข็งค้างไปด้วยสีหน้าตกตะลึงไม่ต่างกัน ระดับพลังของเขาได้กว่าเหลียนฉีและคนอื่นๆ แต่สัจธรรมที่เขาเรียกออกมากลับสามารถทำลายสัจธรรมของคนทั้งสามได้แบบนี้ มันหมายความว่ายังไง สัจธรรมของเขาแข็งแกร่งยิ่งกว่าสามคนนี้งั้นหรือ ผู้คนโดยรอบได้แต่แข็งค้างไป ผู้เชี่ยวชาญอาวุโสหลายๆคนได้หันมองออกไปยังประกายแสงที่โอบล้อมร่างของหลินเทียนเอาไว้ ก่อนที่จะพากันขมวดคิ้วไปตามๆกัน เพราะไม่มีใครจำแนกสัจธรรมนี้ได้เลยแม้แต่น้อย หัวใจของเหลียนฉีได้สั่นไหวอย่างรุนแรง ก่อนที่เขาจะปลดปล่อยจิตสังหารที่เข้มข้นออกมายิ่งกว่าเก่า บุ้ม พลังสัจธรรมของทั้งสามคนได้ระเบิดออกมาอีกครั้ง ขณะที่พวกเขาพากันกระโจนเข้าใส่ทางหลินเทียนอย่างรุนแรง เมื่อต้องเผชิญหน้ากับพลังสัจธรรมพวกนี้แล้ว หลินเทียนก็ยังคงแสดงสีหน้าราบเรียบและเย็นชาออกมาเช่นเคย ณ ตอนนี้ประกายแสงที่อาบไปทั่วร่างของเขาได้ไหลเวียนเข้าสู่วงเวทสังสารวัฏทำให้มันสั่นไหวเล็กน้อย ก่อนที่อักขระจะยิ่งดูชัดเจนมากขึ้นไปอีก วงเวทสัจธรรมสังสารวัฏเขาได้พึมพำกับตัวเอง ก่อนที่เขาจะพุ่งออกไปด้วยความเร็วที่สูงมากพริบตานี้เองที่ร่างของเขาได้พุ่งเข้าประชิดร่างของซัวโหยอย่างฉับพลัน สีหน้าของซัวโหยถึงกับเปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง เจ้าเจ้า มือขวาของหลินเทียนได้โบกเอาวงเวทสัจธรรมสังสารวัฏออกไปเหวี่ยงอัดเข้าใส่อย่างจัง ซัวโหยได้ส่งเสียงกรีดร้องออกมาอย่างดัง ขณะที่พลังสัจธรรมได้ฉีกร่างของเขาออกเป็นชิ้นๆและดวงวิญญาณของเขาก็พยายามที่จะขัดขืนด้วยน้ำเสียงที่ตื่นตระหนกพางพุ่งหนีออกไป ตายไปซะ หลินเทียนได้พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่เย็นเยือก พร้อมทั้งบทขยี้ดวงวิญญาณของอีกฝ่ายจนสลายหายไป